ลุง
อืม
ลุงรถ
ป่ะป่ะป่ะ
รถใครอะบอกเลย
รถลุงคันไหน
น่ะคัน
นี่เราจะไปไหนต่อไหม
อ่าน่ะอันนี้ผ่านไปน่ะ
ไม่รู้
พวกพี่อยู่ที่ของห้ากันละ
รถใครรถลุงเหรอ
ป่ะป่ะงั้นเราก็ไปคลองห้า
ตอนนี้รถลุง
งั้นเราเราขับเลย
อ๋อ
สวัสดีค่ะคุณยู
ม้าลืมกดวี
ไม่ทันแล้ว ไม่ทำแล้วตอนนี้ไม่ทำแล้ว <laughs> ไม่ทันแล้วตอนนี้ไม่ทันละ
รถแรงจัง
แรงเหมือนคนขับอะตอนเนี้ยกระชากแล้ว <laughs> ทำไมน้องนิ่งอะน้องก็หลุดอีกแล้ววะเนี่ย สวัสดีนะคะสวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะเข้ามาแล้วฝากคอจงคอใจให้หนูด้วย ตอนนี้เราเริ่มแบบ
ใจหนูไหม
เอ้ยหิวน้ำ
หนูใจหนูไหม
คนขับเขาโมโหใครมาหรือเปล่า
ถามว่า ไว้ใจไหมไว้ใจนะเราขับรถดีกว่ามีอีก
เบิ้ลเบิ้ล
แต่ตอนนี้หนูหนูหนูเพิ่งกดพูดเลยมีว่าเราขับรถดีกว่า
โอเค หนูก็ว่างั้น
คนขับเขาโมโหใครมาหรือเปล่านั่นสิ เขาโมโหใครมาหรือเปล่าเขาเข้ามาปุ๊บเขาเบิ้ลอย่างเดียว <laughs> ออกตัวแรงมากอะ โอ้โห
มีชอบเสาไฟบิดเขาเสาไฟตลอด
วิแรงมากเซลแรง เสาไฟต่างหากที่มันมาหาหนู
อยู่โค้งห้าไม่เห็นมีใครเลย
อ้าว
เพื่อนม้าลงก่อน โอเคเสาไฟผิด
ใช่ เสาไฟผิด
สวัสดีค่ะ
หนูจะทำคลิปสวยๆ
สวัสดีค่ะเบียว
พี่ก็ว่างั้น
ไปไหนกันหมดคะเบียว่
ใช ถูกต้องที่สุด <laughs> ถูกต้องที่สุด โอ้โห
ผมขับไม่มีตามั้ง
ม้ากดวีก่อน
อุ๊ยอย่าอย่าชนหลาย
คนค่ะไม่มีตาเหรอคะ
อืมตาไม่มีครับ ยายก็ไม่มีเหมือนกันครับ
แต่จิ้มตาแตกค่ะ
อะไรนะคะ
อ่ะ ไอริน
เดี๋ยวจิ้มตาแตกเลยค่ะ
มีมีอะไรให้ช่วย
เอ่อ เติมน้ำมันกันนะ
คะ
เดี๋ยวไอรินขึ้นรถแล้วไอรินก็พูดว่า มานั่งซ้อนท้ายกับ
และให้เพื่อนขึ้นแบบสวยๆ
หนูไหมคะ พาไปเบิ้ลเบิ้ล
โอเคได้ค่ะ
ป่ะ
ดูขออีกทีค่ะน้องลืมนะคะ
มานั่งซ้อนท้ายกับพี่ไหมหนู
ปลาทอง
นั่งซ้อนท้ายขนมไปคะ
ได้เลยค่ะ
ใช่มาเลย
ป่ะ
เป็นแบบเป็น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  ได้ไหม
ได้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  โอเค แค่นี้แหละ <laughs> โอเคนะเบบี้ ได้แค่นี้ <laughs> อัดไม่ทันไม่ทำใหม่แล้วนะ พี่ขอลงก่อนดีกว่า ขอลงก่อนดีกว่า เสียว อ่า
ได้อยู่แต่ตอนขึ้นนี้สิ
อ่า เอาไปเถอะ <laughs> น้องอลินดูขี้หงุดหงิดเยอะ เอา เอ้าตัวบั๊ก อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง อืม ไม่รู้เรื่องอีกละ
ตุย
เล่นไม่รู้เรื่องอีกละเล่นไม่รู้เรื่องอีกละ ผมจะปวด ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับของขวัญครับผม โอ้ยอะไรขอบคุณครับ
ละลายละลายละลาย
เริ่มหิวน้ำ สวัสดีครับคุณปุรีดา
ใกล้จบทริปแล้ว
ใกล้จบคลิปแล้วเอาน้องไปไหน เขาไปไหนกันหมด ไปไหนอะ
หนูจะจบคลิปแบบสวย
ข้างหน้าพี่เปิด
โอเค เอาฉันเพิ่งสังเกตแล้วสีผมฉันคล้ายเธอมากเลยอะสายฟ้า
ผมเปลี่ยนตามแฟนแล้ว
ขอบคุณครับ อ่ะ อ่ะไปนู่นกันแล้ว สวัสดีครับคุณกัน เข้ามาแล้วฝากคอมเมนต์ เอ้ย เข้ามาแล้วฝากเคาะใจ
แห มยี่ชิปอีทันได้ตัด
และก็ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ลิ้นพันละเริ่มละ สมองเริ่มรวน ยิ่งดึกยิ่งรวน
เพื่อนม้าหาย
เขาไปเล่นที่อื่นแล้วเบบี้ จบไม่ได้แล้วได้แค่นั้นแหละ <laughs> พี่รถเป็นไรอ่ะ อ่ะ อ่ะเป็นไรอ่ะขาอ่อนเหรอ อย่า เดี๋ยวตีเลย
มีคนยิงยาง ไปเล่นด้วยได้ไหมครับ
เล่นได้ มาซ่อมเดี๋ยวนี้ แกจะยิงทำเพื่อ
ผม ผมไม่ได้ยิงพี่เลย ยิงแค่น้องพี่อะหลานพี่อะ
อ่ะ โอ้ย
คนที่ยิงพี่ออฟหนุน
เออ นั่นแหละ แต่นี่รถฉัน
แต่ผมไม่ได้ยิงพี่
เออ เริ่มหงิดแล้ว เริ่มหงิดแล้วหงุดหงิดแล้ว ไปไหนกันแล้วเนี่ย
ไม่รู้ งั้นก็บ้าบุย
ออฟพอนะ
ทันด้วย
มาเบิ้ลมุมมองหน้าสวยหน่อย อีกอย่านะ
ไม่นะคุณป้ากู
ใจเย็นใจเย็นนะครับ
ไม่หมั่นไส้หมั่นไส้สายฟ้าอย่างเงี้ย หมั่นไส้สายฟ้า อยากตี เอาน้องไปไหนกันหมดอ่ะ เอานู่นไง โอ้ย ไปขวา อือหือ เกือบโดนกิน อ่าลมจะจับลมจะจับลมจะจับ
มุมมักกี้
โอ้ย
ขอโทษ ขอโทษ
อ่า อ่า
ขอโทษค่ะ
วันวันต้องเจออะไรเนี่ยเอ้ยรถฉันหายไปไหน อ่ะเริ่มวีนเริ่มวีนเริ่มวีน
นี้มาแล้ว
รถหาย หงุดหงิดแล้วนะ เดี๋ยวจับฟาดด้วยผักชีเลย ดูไหมดูไหม จะร้ายปะ
เอาอาร์ พี จี ไหม
ได้เหรอ ช่อมมีของช่อมไหม โอ้โหเอาไม่ต้องละ เริ่มละ จับผักชีพาดแป้งเลย <laughs> ดูจะร้ายจังเลย
ได้โอกาสแล้ว
โอกาสอะไร <laughs> โอกาสอะไรเอ่ย โอ้ยหัวจะปวด ไปไหนกันอีกแล้วเนี่ย ให้ทำยังไงนะให้ทำยังไง นะลงใช่ไหม โอ๊ยตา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 ย
เบิ้ลมุมมองหน้า
มี มี
เอาไง
แค่รู้เปล่า
แข่งรถอะไรอ่ะรถจะพังหมดแล้วยังไม่ได้ไปซ่อมเลย
สนามเทพนครนี่นา
ใช่ สวัสดีครับคุณฟุ๊ก
ไปสร้างก่อนเลยมีแล้วเดี๋ยวพัง
รถยนต์เหรอ
ให้เพื่อนมีโอเบิ้ล
อ่า สวัสดีครับ เออ
เอาดอกน้อย เอาเอา มีปีเต่าให้หน่อย บอก
ว่าไงคะ
เออ
ของจริงได้ขับผ่านไม่เคยแวะ
หรอหนูว่าเคยขับผ่านแต่ไม่เคยแวะเหมือนกัน อันนี้ต้องกดอะไรนะเขาจะเอาปะ เขาพร้อมกันหรือยังอะ